ถามว่าคุณหมอคะทำหมัน ตัดสามารถแก้ได้ไหมคะ โอเค เรื่องการทำหมันนะคะจริงๆมันแก้ได้นะคะแต่ว่าปัจจัยที่ทำให้แก้แล้วสำเร็จเนี่ย มันจะมีดังนี้นะคะก็คือ1ตำแหน่งของท่อที่ทำนะคะถ้ามันไปทำส่วนปลายมากก็คือท่อมันจะ เริ่มขนาดจากเล็กนะคะเล็กแล้วก็ค่อยๆบานออกเป็นปากแตรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่า เราไปทำในส่วนที่มันมีความต่างของท่อค่อนข้างเยอะนะคะก็คือไปทำตอนช่วงปลายท่อแล้วเนี่ย โอกาสในการต่อสำเร็จอ่ะมันจะน้อยมากเพราะว่า ขนาดมันไม่เท่ากันตั้งแต่ต้นนะคะเวลามาต่อมันก็จะเกิดการตีบตันได้ง่ายแล้วก็ความยาวท่อที่เหลือด้วยนะคะว่าตัดออกไปเยอะไหมแล้วก็วิธีการทำด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันมีการจี้ คือตัดแล้วก็จี้ด้วยเนี่ยโอกาสในการต่อติดเนี่ยก็จะน้อยลงไปอีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคือทำไปแล้วเนี่ย บางทีท่อมันต่อติดกันก็จริงแต่ว่ามันต่อแล้วมันไม่ เขาเรียกว่าเป็นรูกว้างไม่พอก็คือมีตีบตันบางส่วนอย่างเงี้ยบางทีมันทำให้เกิดท้องนอกมดลูกได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องฉีดสีประเมินดูหลังต่อด้วยนะคะว่าต่อแล้วสีมันผ่านไปโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อแล้วตันไหมบางคนต่อไปแล้วไม่ได้ประเมินก็ไม่รู้ว่ามัน ตันหรือมันใช้ได้อย่างเงี้ยนะคะก็คือแนะนำว่าหลังต่อเนี่ยก็ต้องประเมินด้วยว่ามันใช้งานได้ไหมนะคะแล้วก็ถ้าเกิดตั้งครรภ์ก็ต้องรีบไปฝากครรภ์นะคะเพราะว่าต้องเช็คว่ามันเป็นท้องนอกมดลูกหรือเปล่าด้วยนะคะถ้าเกิดว่าต่อสำเร็จเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการต่อหมันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยสำคัญที่หมอคิดว่าสำคัญมากเลยคือตำแหน่งของการต่อนะคะโดยปกติถ้าต่อแล้วมีโอกาสสำเร็จสูงเนี่ยก็คือการทำหมันนะ ควรจะทำในช่วงที่แบบห่างจากตัวมดลูกประมาณ 2-3 เซนเท่านั้นนะคะก็คือทำในส่วนโคน เลยโคนมานิดหน่อยนะคะเพราะช่วงนั้นท่อนำไข่มันจะขนาดพอๆกัน นะคะ